ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube อาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับวันนี้ได้นำเอาพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ หลังตัวหนังสือจีนนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมสวยๆงามๆกันหนึ่งองค์เป็นพระของคุณอาทิตย์ นะครับคุณอาทิตย์บ้านท่านอยู่ที่ชลบุรีนะครับแถวชลบุรีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อท่านก็ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สามนะครับมีเบอร์ขึ้นที่หน้าจอตลอดเวลานะครับท่านผู้ชมมีเบอร์ขึ้นที่หน้าจอตลอดเวลาถ้าท่านสนใจนะครับท่านให้มาลงเป็นคลิปเป็นวิทยาทานไว้ศึกษา หรือใครชอบใจโทรไปหาท่านได้เลยครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจอด้านล่างนะครับจะมีตอนท้ายรายการท้ายคลิปองค์นี้นะครับจะขึ้นมาเป็นพระของคุณอาทิตย์เบอร์ติดต่อท่านก็ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สามนะครับเป็นสวยงดงามมากนะเป็นพระสมัยสมเด็จพระจารย์โตนะครับอายุผมไม่ทราบได้ว่ารุ่นพศเท่าไหร่นะครับสร้างเมื่อสมัยหลวงวิจารณ์นะครับคนจีนได้นำได้นำสร้างขึ้นมาเป็นที่ระลึก นะครับแล้วปั๊มตัวหนังสือจีนเอาไว้ เป็นพระแท้นะครับท่านใดสนใจนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจอขณะนี้นะครับที่ขึ้นมานะครับเป็นพระของคุณอาทิตย์เบอร์ติดต่อท่านก็ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สามนะครับโทรติดต่อท่านได้เลย เผื่อชอบใจนะครับหาดูหาชมยากนะครับตัวหนังสือจีนดูมวลสารสวยงดงามมากครับพุทธศิลป์งดงามมากเป็นพระแท้ที่ เนื้อมวลสารสวยงามชัดเจนเลยครับพระองค์นี้เป็นพระแท้นะครับเป็นพระแท้สร้างเมื่อใหม่ สมเด็จพระจารย์โตรู้สึกว่าจะเป็นคณะ คนจีนนะครับได้จัดสร้างขึ้นมา ปั๊มตัวหนังสือจีนนะครับ ท่านใดสนใจนะครับเบอร์ขึ้นที่หน้าจออยู่ขนาดนี้นะครับ เบอร์ขึ้นที่หน้าจอขนาดนี้สนใจเอาชมกันนะพระงามๆสวยๆมีด้านหน้าด้านหน้าขึ้นมาแล้วนะครับแต่พระอยู่ในกรอบ ก็เลยผมถ่ายแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจนะครับสวัสดีครับ